สวัสดีค่ะ วันนี้มาขออนุญาตมาแนะนำ ในส่วนของแชมพูมะพร้าวน้ำนมข้าวที่มัดขายนะคะ จริงๆแล้ว มันจะมี ในส่วนของจริงๆแล้วมัด เกริ่นนิดนึงนะคะว่าทำไมมัดถึงขายแชมพูมะพร้าวน้ำนมข้าวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมัดเป็นคน มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ เนื่องจาก ผมยาวมากแล้วมันก็ร่วงเยอะมากนะคะ แชมพูหรือยาสระผม ที่ในอินเทอร์เน็ตบอกว่ามันใช้ดีนะคะใช้แล้วผม ร่วงน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะคือมาใช้มาหมดแล้วนะคะ มันไม่ค่อยดีขึ้นนะคะเสร็จแล้วมัดก็ ไปเจอแบรนด์ทิตานะคะ เขา มัดสั่งมาใช้ตอนแรกมันไม่ได้ขายนะคะก็คือมาสั่งมาใช้ ประมาณ2ชุด 2ชุดเนี่ยรู้สึกได้ว่าผมมันร่วงลดลงในส่วนของมันรู้สึกได้ในชุดที่2นะคะของมันคือบางคนโชคดีเนี่ย อาจจะ ใช้ครั้งแรกผมรู้สึกได้เลยว่าร่วงน้อยนะคะแต่ของมันนี่คือ2ชุดนะคะถึงจะรู้สึกได้ว่าผมร่วงน้อยก็คือเวลา สระผมเนี่ยก็คือจะสางผมออกมาแล้วก็ ถ่ายรูปไว้นะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดว่าโอเควันนี้มันร่วงน้อยลงหรือว่ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่มีมากขึ้นนะคะก็คือมีน้อยลงค่ะ มันก็เลยไปติดต่อขอเป็นตัวแทนนะคะเพราะว่าสินค้ามันใช้ดีจริงเนี่ยเราก็อยากขายเนาะเป็นรายได้พิเศษเพราะปกติเรามันก็ทำงานประจำอยู่นะคะ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำในส่วนของแชมพูและครีมนวดนะคะ แชมพูจะเป็น ฝาใสนะคะฝาใสแล้วก็ อันนี้แชมพูนะคะ ส่วนครีมนวดจะเป็นสี ขาวนะคะ ขวดอาจจะคล้ายๆกันนะคะมีลูกค้าหยิบผิดค่ะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นค่ะอันนี้สังเกตที่จุกได้นะคะ วันนี้ในส่วนของคลิปนี้นะคะมาจะแนะนำในเรื่องของวิธีการใช้คนผม มันและผมแห้งนะคะ อย่างคนผมมันเนี่ย คือมันจะมีลูกค้าถามมาว่า พี่เนี่ยผมมันแล้วใช้แชมพูมะพร้าวเนี่ยมันไม่มันเยิ้มเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะแจ้งว่า จริงๆแล้วในแชมพูมะพร้าวของเราเนี่ยมันมีโปรตีนสกัดมาจาก ข้าวสาลี คือตัวข้าวสาลีเนี่ยจะช่วยเรื่องของ รากผมแข็งแรง แล้วก็ไปช่วยชำระล้างพวกไขมันที่อยู่ในรูขุมขนบนหนังศีรษะนะคะ ทีนี้ ในส่วนของ วิธีการใช้นะคะ สำหรับคนผมมันเนี่ย คือมันแนะนำว่าคนผมมันควรจะ สระแล้วก็ ล้างเลยนะคะ ไม่ควรที่จะหมักผม 3-5 นาทีเหมือนกับ คนผมแห้งนะคะ แต่มันจะมีทริคนิดนึงในการหมักผมก็คือว่าคุณควรจะหมักผม ให้เหลือโคน 1 นิ้วนะคะ เพื่ออะไรก็คือเพื่อที่จะ ไม่ให้ ครีมนวดเนี่ย ลงไปที่หนังศีรษะเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคนผมมันเนี่ย ตัวไขมันมันจะออกเร็วกว่าคนผมแห้งนะคะ แต่ถ้าจะไม่นวดเลย ผม ปลายผมมันก็จะแห้งกระด้างอะนะคะ คือยังไงมัดก็แนะนำว่าควรจะนวดผมนะคะ ส่วนในส่วนของคน ผม มัน ผมแห้งนะคะ คนผมแห้งเนี่ยมัดแนะนำว่า ถ้าเกิดคุณ ผมแห้งจากการทำเคมีจาก การดัดการโกรกการย้อมยืดอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้ผมเนี่ยชีฟูนะคะ พอผมชีฟูปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ วิธีการใช้ก็คือว่า หมักแชมพูนะหมักครีมนวดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 3-5 นาทีนะคะ คนผมแห้งสามารถหมักผมได้จนถึงหนังศีรษะเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 3-5 นาที แล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ คนที่ผม ในเรื่องของผมชี้ฟูผมแห้งเนี่ยจะ รู้สึกได้ในครั้งแรกที่ใช้ในส่วนของ แชมพูมะพร้าว โคโค่มิลค์นะคะ ทีนี้ในส่วนของ คนผมร่วงนะคะ ต้องให้เวลา หนังศีรษะในการปรับนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วแชมพูมันไม่ได้แบบว่า โหใช้แล้วแบบ ผมร่วงโอ๊ยรังแคหายครั้งแรกอะไรอย่างนี้โอ้โหมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่า จริงๆถ้าพูดอย่างนั้นมันก็จะโฆษณาเกินจริงเกินไปนะคะ ก็เอาเป็นว่า ทดลองใช้ชุดแรกดูก่อนนะคะ ดีไม่ดีขึ้นก็อย่างน้อยจะได้รู้ว่าลองแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยถามมาเอ้ยมันใช้ดีจริงไหมอะไรเงี้ย มันช่วยได้จริงหรออะไรเงี้ย จริงๆ จริงๆถามมัดก็บอกช่วยได้นะ เพราะว่ามัดใช้มาแล้ว แต่ มันต้องลองอะค่ะ ถ้าเกิดใช้ไม่ดีก็เลิกใช้ ใช้ดีก็ใช้ต่ออย่างน้อยก็ได้ค้นพบแชมพูที่ ดูแลเส้นผมเราได้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ มัดก็ แนะนำเรื่องของวิธีการใช้แชมพูสำหรับคนผมมัน ผมแห้ง ผมร่วงแบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาจะอัด ในส่วนของสรรพคุณอื่นที่ใช้แล้วลูกค้ารีวิวให้ว่า มันดียังไงอะไรเงี้ยเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมา แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ